มาทำความรู้จักกับกลยุทธ์แกะดำกันครับ แนวคิดที่จะเปลี่ยนวิธีมองความสำเร็จไปเลย นี่คือเรื่องของสองเส้นทางครับ ทางของฝูงชนกับทางของผู้บุกเบิก คนส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกทางที่ปลอดภัยไว้ก่อน เดินตามๆกันไป เพราะมันรู้สึกมั่นคง แต่เคยสงสัยไหมครับว่าการอยู่ใน safe zone แบบนี้มันมีต้นทุนอะไรซ่อนอยู่ ทางออกเริ่มต้นที่การยอมรับในความแตกต่าง การเป็นแกะดำที่กล้าเป็นตัวเอง และเพราะความกล้าที่จะแตกต่างนี่แหละครับ ที่ทำให้เจอโอกาสใหม่ๆ ก่อนคนอื่นเสมอ มันคือความกล้าที่จะคิดต่างทำต่าง และไม่กลัวที่จะถูกมองว่าแปลก แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางที่ไม่เหมือนใครแบบนี้ มันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งราคาของความสำเร็จที่ว่าเนี่ย มันคือบททดสอบที่สร้างความแข็งแกร่งที่แท้จริง ประเด็นสำคัญคือ ความโดดเดี่ยวไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่มันคือเครื่องมือสร้างโฟกัสชั้นดีเลย ต้องเคลียร์ก่อนนะครับว่ากลยุทธ์นี้ไม่ใช่การลุกขึ้นมาต่อต้านฝูงชนเฉยๆ แต่มันคือความกล้าที่จะเลือกเดินบนเส้นทางที่เชื่อมั่น และเป็นตัวของตัวเองจริง ๆ นั่นหมายความว่าความเสี่ยงไม่ใช่อุปสรรค แต่มันคือประตูบานแรกสู่นวัตกรรมเลย พอเรายอมรับความไม่แน่นอนได้ เราก็จะเห็นในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันได้เห็น และนี่คือรางวัลครับ ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มีไว้สำหรับคนที่กล้าที่จะแตกต่างเท่านั้น เพราะถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา ก็ต้องกล้าที่จะเลือกเส้นทางที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน